อีร้อยเสร็จมาบอกกินเนี่ย
ไปหาอาวนะ
จักอยู่ใส่
สวัสดีครับพี่น้อง จักอยู่ไสว่าซั่น คือจะว่าย่างน้ำรางลาวค่ะ
คือว่าน้ำลาว
อีแม่น่ะย่างน้ำรางลาว เขาลาวเจริญบ่ อยู่ลาวเจริญบ่จ้า ขับไปเบิ่งก่อน สวัสดีค่ะพี่น้อง คุณอาวอยู่ไส อีแม่ดัดบ่เห็นลาวย่างมากก็ได้ แล้วไปทางใดก็บ่รู้ คนหลายหลาย แม่น่าจะเข้ามาอยู่บ่ลาวเจริญนี่ หารอเบิ่งก่อนเนาะ เทื่อว่าเห็นลาว อ้าว ว่าได โทรหา โทรหาดูอีแม่
เออ จะโทรหาดู
ก็เดี๋ยวโทรหาลาว บ่มีนะ มันบ่มีโต๊ะนั่ง แล้วบ่เข้ามาดอก
ญี่ปุ่นเนี่ย
สวัสดี สบายดีพ่อพี่น้องเนาะ มื้อนี้เรามาเที่ยวงานอยู่สะหวันนะเขต
กินก็ได้เลยจ้ะ
มากันหลายคนเด้อ แปดคนเนาะ เออ เจ็ด แปดไหม
หิวข้าวได้เรื่องของเรื่อง
หิวข้าวคือกันค่ะ คุณอาจะสั่งหยังกิน
แหม สองไม้
สั่งหยังว่ามากินวะ อาหารนะมีหยังแหน่วะ
ไม่ มาจะปลูกก็จะ
น่าสั่งแนวกินนะ
เราจะเอามากินกับข้าว สะพอนจะมากินกับข้าวจะไปกินลิ้น
สั่งหยังว่ามากินวะ นอกจากแกงหน่อไม้ก็บ่มีอย่างอื่นเด้อ เฝอก๋วยเตี๋ยว
เป็นยัง
คุณนางยังไปสั่งเหล้าตอนนี้พี่น้อง สั่งตำบ่ เด้คุณอามาแล้ว ซื้อแม่ แต่ละคน
แม่สอนไปใช้อีกแล้ว
นั่งไปเป็นเหรอเดี๋ยว
ขอบคุณคุณแม่คนสวยนะคะเลี้ยงนะคะ
คือนั่นมากค่ะ
นานมาแท้ ขอบคุณแม่ป้าคนสวยหลายเด้อเลี้ยงเนาะ เฮ้นี่ข่าวบ่จ้านี่
กินแต่น้ำหวานน้ำเย็น
แล้วเพิ่นไปซื้อหยังให้ผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เป็นห่วงแต่ผัว
แม่
ยันผัวบ่ได้กิน
อีแม่ก็เบิ่งผัวน้อยนำแน่บ่แต่ผัวใหญ่หลาย
เงินผัวใหญ่
บ่
มาเสียเนี่ยไปซื้อเบียร์มันก็บอกเป็นได้เงินผัว
เอาไปกินในกลุ่มนั้น
หิวข้าวจนเจ็บท้องพี่น้องเดี๋ยวนี้ยังบ่เซาเลยจุกเสียดเลย
เอาออกจานนะเบิ้ลเอาออก
เทรวมกันเนี่ย
ถามว่าจิโน่ไปไสจิโน่นั่งอยู่นี่ข้างๆหนูค่ะ พยาว่ายังก็ว่าเด้อเจ็บท้อง
เอาโน้ยยังไงสีเหลืองนะ
โอ้ย
แม่ พาผัวหยกฮอด
แม่มาโยกแม่โยกมา
เปิดไว้ครับวะ
มาน้องโยกมาตามโซน
อายกก็เพื่อนนะ นายก ยังทั้งหลาย
เย้ โอ้ยบ่ตามกับผัวเมียก็ได้ บูฮาวายกินง่ายสุดแล้วมั้ง
ฮะ ผมเมาดอกสำนี่นะ
แดงหัวแดงเดียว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 
เออฟ้านะ
บ่ได้ลงทุนเด้อขวดเดียวกัน
ยังแม่
เรานะมันบ่ลงทุนกันเที่ยว
เราที่เนี่ย มันบ่ปนกัน
เหล่าซีเหล่าซี
โอ้ยเราต้มก็ยังแซ่บกว่า เราต้มนู่นนะเนี่ย
เราต้มแซ่บกว่า
เอาไปน้ำเกลือ
เออพี่น้องเบิ่ง
ต้มหนึ่ง
แม่กินกับผัว ขอบคุณแม่ป้าคนสวยหลายเนาะสำหรับ อาหารมื้อนี้เลี้ยงทีมงานคน บ้านเขา เลี้ยงทีมงานเบิดทุกคน เลี้ยงมาเที่ยวในงานเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ มา8คนพี่น้องเอ้ยมานำกัน มีแม่นะกับผัวทั้งสี่กับสาวเอื้อยคุณอาแล้วก็อาหมีนะคะ สวัสดีค่ะ มากอกมาจาก ยังวะ ลืมซ้ำ แม่เขาออกมาจากไซก็ลืมซ้ำชื่อมันนะ สิไปหาซื้อตา ลืมซื้อซ้ำพี่น้องสถานที่เข้ามา สิไปหารอเบิ่งต่างหูก่อน อ้าวอยู่ไส แยกทางกันพี่น้อง คนหลายเลยได้ แม่ย่างก่อนแม่
มีก็มีเข็มขัดมีอยู่
อีหยัง
นั่นนี่แหละ
นี่บ่ แม่นี่ก็บ่ท่าลูกจักตี้ไปก็ได้ แบดเบิร์ดพี่น้องเอ้ย หาเราบางต่างแม่จะมีห่านค่ายต่างหากหรอก รอไปเรื่อยๆเฮานะซ้อมไม่ลูก ฮอดไซฮอดหาน เป็นงานแข่งเรือเนาะพี่น้องเนาะก่อนออกพรรษาเนาะ งานแข่งเรือก่อนออกพรรษาเนาะ เขาเริ่มมื้อนี้พี่น้องจ๋า เห็นนะพี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นตาไซคือหยัง แม่ข้อยอยู่ไสพี่น้อง สิหาลูกเด้อถ้าเบิ่ง จักอยู่ไสแม่ข้อยน่ะ จะไปซื้อหยัง บ่เห็นซ้ำ พู้น ยืนเฮ็ดหยังอยู่พู้น เข้าสองร้านแล้วบ่มีต่างหูที่อยากได้ มีอยู่แต่วงใหญ่แต่ว่ามันบ่เลิศ สองแม่ลูกจ้า มันถ่ายคลิปบ่ได้พี่น้องเขาเปิดเพลงเมื่อกี้นี่ผู้บ่าวแซวว่าซั่น เพลงก็มีแต่เพลงติดลิขสิทธิ์ ยังบ่เห็นต่างอยู่
นั่นแหละว่าเรา
อันนี้แค่โทรศัพท์บ่ อยากได้ต่างใส่นะพี่น้องบ่มีต่างใส่ นี่ไหมฮะนี่แว่นตา บ่ได้สนใจแว่นตาอยากได้ต่าง ย่างกลับบ่มีอะไรย่างกลับ แม่ลูกว่ามันอาจจะสุดส่ำนี้ได้
บ่พูดไปจนมัน
บ่ฮ้านมันสุดส่ำนี้แหละฮ้านที่เราอยากได้นะ
เออ
อยากให้ย่างมาไกลแหละปะครับ
บ่มีบ่ตอบไปล่ะ คือยังหลาย
ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งซะก่อน
อ่านเฮ้ยมื้อเว้นนี่ก็ย่างเบิดมื้อเลย
มันเลยใกล้กันเนาะ
ไกลก็ล้อ บ่จ้า บ่ได้ตั้งกระยามันดอก ย่างเมื่อแหละเมื่อให้ เพลงเขาก็เปิดข้างค่ะเพลงก็ได้ไปตาเต้นคือหยัง ซองแม่ลูกเดินกลับคือสิไกลเติบเนาะแม่เนาะเพื่อสิฮอดโลดเฮา โดย สาวงามงามนะขอบใจเด้อ มาย่องข่อยก็หัวข่อยงาม <laughs> คนบ่หลายปานใดมื้อสุดท้ายพู้นคนหลาย มื้อออกพรรษาพู้น เรือไปนำเด็กบ่น่าจะ สั่นลูกโป่งจ้า ย่างกลับมาไปเห็นช่องเสี่ยวเพิ่นคุณอาว บ่เห็นได้บ่เห็นหนู บ่เห็นค่ะ โอ้แม่บ่ได้สนใจบ่ได้เห็นลูกแม่นะ แม่น่ะบ่เห็นลูกแม่น่ะ โอ้แม่ไปเซยพู้น ไม่สนใจลูกเลยแม่น่ะ